ก็
เออเกาะข้างหนึ่ง
แล้วก็ใส่เพลงไทยแลนด์
<laughs> ฉันมาทำอะไรที่นี่ดีกว่า ตอนตอน ที่เป็นชันอะนะ
เออ เนี่ยไอ้นะ
โอ้เอาสปีดโบ๊ทไปบอกบนโต๊ะ
แต่เราก็หา กันจนเจอ
เดี๋ยวต้องเกาะแล้วตอนนี้
นานๆนี่ฮานี่
ไอ้จอยตื่น
นี่มีใครมีใครทำมาแล้วนี่นี่นี่ดูดูประสบการณ์ อาลีสมาเอเนสนา นี่นี่เพลงนี้นะมา อาลีสมา อาลีสมา นี่เพลงท่องเที่ยวเพลงท่องเที่ยว
ท่องเที่ยวจริงดิ
มองเห็นทะเลเลย
เออแม่ เรื่องทางนี้ไปเนี่ย
ว้าว ว้า
คะแนนเขาจัดทำอะไรวะเนี่ย
ว ของ วันนี้เบียร์น้องหก
ไอ้ขาว
หมดไปแล้ว
ไม่หกมันไม่ได้มีถึงขวด
มีร้านเปิดอีกไหมซื้ออีกหนึ่งขวดมาแล้ว
นี่ไง
อืมเออ
เราต้องเลี้ยวอีกมีปะระหว่างทาง
เอออาจจะมีก็ได้
ฉันไม่ง้อเธอหรอกไอ้สีเขียว
นี่ นี่วันนี้ว่าเราพาทัวร์เกาะล้านเลยนะเพราะว่าไกลนะก่อนจะถึงที่พักก็ผ่านหลายที่มาก
โอ้มีโฮเทลอย่างกับในเมืองเลยเว้ย
อุ้ยอุ้ยน้องเอาไหมเอาไหมก๋วยเตี๋ยวอุ้ยน้องแบบเกาเหลาอะไร feel เงี้ยเอาไปกินไหม เอาไหมเอาดีกว่า
ไม่แพ้กินใช่ไหมล่ะ
อยากกินก็ลูกชิ้นอ่ะ
เออมากินก็กิน อ่าเป็นไงเจอลูกชิ้นไปขับเลย
<laughs> ไม่ต้องจบการรีวิวเท่านี้เท่านี้เพราะว่าเจอก๋วยเตี๋ยวโกเด้ง เฮ้ยต้องไปจบที่โกเด้ง
ลูกชิ้นล้วนไปใครก็บอกเขาว่า
เอาเกาเหลาเกาเหลาลูกชิ้นล้วน จะได้กินผักด้วย
เออ
<laughs> ต้องขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้เพราะว่าเจอก๋วยเตี๋ยว โกเด้งโฮเด้งก็มันอร่อยอ่ะเนี่ย ห้ามใจไว้ไม่อยู่